ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าที่เราจะมาพบกันกับ บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะครับ ที่จะมาทำการวิเคราะห์ภาพรวม ซึ่งวันนี้ ดัชนีได้เบรกขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับแนวต้านใหญ่ นะครับ แล้วก็ตอบคำถามของท่านนักลงทุนทุกท่าน ซึ่งสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook ของเรา ได้โดยตรงเลยนะครับ โอเค ดัชนีก็ได้เบรกแนวต้านขึ้นมาแล้ว นะครับ แต่ก็เป็นการเบรก ยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าเป็นการพึ่งพาเดลต้า ตอนนี้ดัชนีบวกอยู่ สิบ จุด จะเป็นการขึ้นด้วยเดลต้าเกือบ หก จุดนะครับ แล้วก็ เค ซี อี ก็ ก็ ก็มาอีก หกเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมยัง ยังไม่ confirm เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันยังขึ้นไม่ค่อยแข็งแรง เท่าไหร่นักนะครับ เพราะมันพึ่งพาโดย โดยหุ้น Big Cap อย่าง อย่าง อย่างเดลต้า ขึ้นมามันก็เลย ไม่ได้กระจายการขึ้นเยอะๆตัว นะครับ การเมืองก็ยังคง ตลาดจะคงลุ้นนะครับ ลุ้นในวันพรุ่งนี้ว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำตัดสินยังไง นะครับ เพราะกังวลอยู่ว่า ถ้า ออกหน้าแรงๆว่าตัดสินว่าผิดและใครลงมติว่าผิดจะต้องโดน ดำเนินการอย่างไรหรือไม่ ซึ่งนั่นหมายถึงการล้มกระดานเลยนะครับ อันนั้นก็ค่อนข้างน่ากลัว แต่ถ้าไม่มีอะไร วันที่สี่โหวตผ่าน ตลาดก็น่าจะขึ้นได้ แรงๆนะครับ เพราะว่าตลาดเองเนี่ยทางเทคนิคนี่ ถือว่าเบรกสวยงามนะครับ กระโดดข้ามแนวต้านไปเลย นะครับ เป็น break away gap เพียงแต่ว่าโครงสร้างการขึ้นยังไม่ค่อย แข็งแรงเท่าไหร่ ยังพึ่งพาเดลต้าอยู่เยอะ แล้วเดลต้าเป็นไง ร้อยสิบเก้า ก็เป็น double top นะครับ ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทห้าสิบ แล้วก็วันนี้ก็ กลุ่มโรงกลั่นก็มานะครับไทยออยล์ ไทยออยล์นำขึ้นสวยงาม นะครับเราจะค่าการกลั่นขึ้นมา อืมปรับ ตอนแรกให้ target ห้าสิบสอง เปลี่ยน target เป็นห้าสิบสี่นะครับ ก็รอลุ้นพรุ่งนี้ โอเค ส่งคำถามเข้ามาได้นะครับ วันนี้ผู้ชมก็เยอะดีนึกว่าวันหยุด ราชการจะ หายหมด ครับคุณกอบกิจสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณปันปันสวัสดีครับ คุณสาครสวัสดีครับ แฟนพันธุ์แท้สตางค์ สวัสดีครับคุณน้อยแฟนตัวจริงสวัสดีครับ มีปักธงด้วยเหรอ คืออะไร ถามคุณไซมอนถาม ราคาน้ำมัน จะขึ้นยาวๆ เป็นขาขึ้นไปแล้วน้ำมัน คงได้ใช้น้ำมันสี่สิบบาทต่อลิตรแน่ๆเลย ก็ โอ้เก้าสิบแปดเหรียญมีสิทธิ์ได้เห็นอีกทีหนึ่งครับ ราคาน้ำมันใกล้ๆร้อยเหรียญ มีบางปั๊มนะครับวันก่อนเห็นที่ชลบุรี นะครับ เขา ล็อกราคาน้ำมันให้ได้คือซื้อน้ำมันล่วงหน้า อย่างเราจะซื้อน้ำมันหมื่นบาทล็อกล็อกราคาปัจจุบันถ้ามองว่าในอนาคตมันจะขึ้นไปสี่สิบบาท ผมว่า เป็นไอเดียที่ดีนะถ้าเจอปั๊มอย่างเงี้ยเนี่ยรีบไปล็อกราคาน้ำมันไว้เลยนะครับ เพราะแนวโน้มจะขึ้นยาว เค-แบงก์ ยังไม่ ยังอยู่ระหว่าง พยายาม ทรงตัวอยู่นะครับ ยังอยู่ในระหว่างพยายาม ฟอร์มตัวเป็น reversal pattern แต่ยังไม่ยังขาสั้นๆอยู่ น้อยถามซีริ กับ อี เอ ก็ยังไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ ไม่ค่อยสวยแล้วแหละ แล้วรับอยู่ข้างล่างนะครับหนึ่งแปดเจ็ดนะครับ อี เอ ก็ได้เล่นกลุ่ม โรงไฟฟ้านะครับที่ รับข่าวดีการ เป็นข่าวร้ายสำหรับประชาชนนะครับเพราะว่า ลดค่า เอฟ ที ลงน้อยกว่าที่คาดแต่พวกโรงไฟฟ้านี่เขาถือว่า เป็นข่าวบวกสำหรับเขาก็เลย กระชากขึ้นมา น่าจะชั่วคราวนะครับ หลังจากลงมาหนักๆ อืม ตรงนี้ Data ตรงนี้ก็แข็งแรงนะครับประมาณหกสิบ สองบาท เจ็ดสิบห้า มีอยู่หน้าขายก่อน คุณสตางค์ พี ที ที จี ซี จี ซี ก็ชนแนวต้าน อยู่นะครับ ก็ถือว่าโพสิทีฟนะ แท่งเขียว สามสี่ แท่งแล้ว นะครับแนวต้านอยู่ที่ สี่สิบบาทเจ็ดสิบห้านะครับ คุณจิราพรทำโกโบ Global ไม่มีอะไรเลย ยังอันตรายอยู่ด้วยนะครับ หลุดแนวรับลงมาแล้ว ขึ้นมาหน้าขายมากกว่านะครับแนวต้านอยู่ สิบเจ็ด บาท บี อี แปด โอ้นี่ก็เป็นขาลง เต็มตัวเลยนะครับ rebound มาแนวต้านอยู่ สี่สิบสี่บาทห้าสิบ สี่สิบสี่ บาทก็ก็แข็งแล้วนะครับ คุณกาญจนาถามปั๊มชลบุรีปั๊มไหนคะจะไปล็อกค่ะ ที่ออกมาจาก สะพาน ชลมาศนะครับ ออกมาที่ถนน ถนนใหญ่เขาเรียกอะไรสุขุมวิทป่ะ สุขุมเออว่า บางนาต่างนะครับ แล้วก็ปั๊มแรก ของปตทเลยนะครับ ปั๊มปตทเลย นะครับ ออกจากชล ชลมาศที่จะเป็นปั๊มสุดท้ายนะครับ ของปั๊มปตท คุณชาญชัยถาม ราคาทองคำ ราคาทองคำ อืม กำลังตั้งทรงอยู่นะครับ ฟอร์มตัว เพื่อจะเบรกพันห้าร้อย พันเก้าร้อยห้าสิบ เพื่อจะ ขึ้นไปทำทดสอบไฮเดิม สองพันเจ็ดสิบสี่ ครับ คุณวรัญชนันถามสเต็ก คือก่อนมีก้าวไกลเนี่ยก็ลงมาจาก สิบสองบาทห้าสิบ ก็ ถ้าเล่นตามข่าวอาจจะได้ประมาณนั้นแหละนะครับ แต่ว่าแนวต้านแรกก็อยู่ สิบเอ็ดบาทสามสิบ ไทยออยล์เมื่อกี้คุยไปพูดไปแล้วนะครับ target ห้าสิบสี่ บาทเป็นอย่างน้อย นะครับ ถามเน็ก อืม ก็ เทคนิคก็ดูดีขึ้น มี buy signal เล็กๆเกิดขึ้นด้วย Target อยู่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะครับ โอเค ตอบครบทุกคำถามแล้วนะครับ ดูตลาดสิ ยัง พึ่งพาเดลต้ามากไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีวันพุธนะครับ วันพุธตลาดไม่ปิดนะครับ แต่ข้าราชการปิด แต่ตลาดกับเอกชนคงไม่ปิดกัน แล้วมาเจอกันวันพุธอีกทีนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่เช็คให้ชัวร์อย่าเชื่อ